ป้าสบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะพอกับอีหลาฟ้าผ่ากินคนลาวสาวบ่พื้นทึกเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ผัวมานั่งเฝ้ากซออยู่ผัวบ่กล้ากินบ่ของเจ้าก็มีอยู่เฮ้ยมื้อนี้ได้เมนูพี่น้อง เลือดแปลงเป็ดจ้าเลือดแปลงเป็ดเด้อยายอันลีโอมาฝากตะลาวเป็ดตัวบักใหญ่พี่น้องสองกิโลว่าซั่นโอ้ยความลงนี่บ่ได้กินเนาะเลือดแปลงสิเป็นเลือดกล้ามเด้อค่ะเลือดแปลงเป็ดแซ่บอีหลากินหลายเทื่อแล้วผักแก้มกะสิมีอ่ะ
ตอนตอนนี้มันคือกาม ประเทศมื้อนั้นอยู่ว่าอยู่สกลบ่กล้าเนาะ
เออมันขายหนามันมาขายหนาไอ้ผักผักแก้มก็คืออ่าหอมลาบนะคะไม่ใช่สะระแหน่นะเป็นจะเป็นหอมลาบหมักตัวสองหน่วยหมักแตงค่ะแล้วก็มีหมักนาวลูกโดดกะปิหลายอย่างค่ะมาบ่เบาหลายอย่างห่างใส่กันเลยค่ะเลือดแปลงเป็ดนะคะตัดหญ้าก็มาตัดอยู่นี่เนาะใบพัดก็มาตัดข้อมันเนี่ยเนาะบีบบักนาวใส่เลยจ้ะ
ว่า
<laughs> วู้มาสดเห็นบ่เห็นบ่มันสิกามมันสิเป็นเป็นคล้ายๆเป็นวุ้นแม้เลือดวุ้นอืมอืมมักพริกแกงกะปิอืมเฮ้ยเอาเข่าให้เนี่ยเฮ้ยจักหน่อยอืมแซ่บใส่ผัวค่ะใส่ผัวค่ะเอาเข่าให้เนี่ยจักหน่อยอืมวันนี้ปอบลงนะคะขอบคุณค่ะอืมกินน้ำกันเด้อแต่ว่าบอกกูอิ่มแล้วกูกินเบิดเป็นจานแล้วว่าสั่นข้าวจ้ำนะคะคำเข้าผู้หญิงต้องคำเล็กๆค่ะห้ามกินคำใหญ่นะคะมันจะน่าเกลียดค่ะกำปั้นเอาไว้หลังอืมอืมมากอืมกินอยู่หลังบ้านใช่ไหมเนี่ยอืมปลาเลือดจ้ำดีครับพี่น้องเนื้อให้บังใกล้ๆอันนี้ให้ดูใกล้ๆนะคะคือเลือดกล้ามนะคะเลือดมันจะเป็นวุ้นๆอืม เลือดแปลงเป็ดก็สิมีอันเนื้อเนื้อหน้าอกค่ะหรือว่าเนื้อต้นปีกต้นขานะคะเอามาหั่นแล้วก็เอาไปคั่วสุกเครื่องในเอาไปคั่วสุกค่ะแล้วก็ปรุงเลือดปรุงเลือดมันแซ่บๆคั่วสุกแล้วก็ข้าวคั่วข้าวคั่วหมักพริกชูรสใส่แล้วก็ปรุงเลือดหวดเลยค่ะแล้วก็ผักหอมหอมเจียวแล้วก็อันนั้นอิหยังหอมเอออิหยังวะเนี่ยถั่วดินน่ะแหมถั่วลิสงอืมเวลากินกับหวดบักนาวอืมของมักอีหล่าเลยเฮ็ดอยู่สกลบ่เป็นก้อนค่ะไปเฮ็ดให้ผู้บ่าวกินว่าซั่น <laughs> ไปเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดให้ผู้บ่าวกินอยู่สกลสิเว้าให้ฟังพี่น้องแซ่บแต่ว่าบ่เป็นบ่กล้ามขายหน้าขายตาพามาเฮ็ดกินเองเพราะว่ากล้ามเฮ็ดแข็งเอเล่อยู่เอ๊ะสิมาเป็นจังซั่นเนาะมักขายหน้าขายตาตัวอืมเฮ็ดให้เสียหน้าเสียตาเบิดชื่อเบิดเสียงบัดมาเฮ็ดกินเองเพราะว่ากล้ามเฮ็ดให้ผู้บ่าวกินเพราะว่าบ่กล้ามฝีมือขายหน้าบ่เป๊ะอืมคำใหญ่ๆพี่น้องอืมถั่วลิสงเข้าแก้วข้อยอืมอืมอืมมันไม่คาวเลยนะคะอืม
ไปแล้ว
บ่เหม็นคาวค่ะ
ตายปวดบอกแม่ม
อิหยังอิหยังยาย
ฮะ
อิหยัง
เงียบ
อืมยายอันสูนให้ผัวด่ามากันอืมแซ่บยายเนาะไปเฮ็ดให้เขากินอยู่สกลเพราะว่าบ่เป็นขายหน้าขายตาไปเฮ็ดกินเองเพราะว่ากล้ามเอเลดอยู่
แซ่บบ่
เป็นคนเฮ็ดเองหั้นล่ะแต่ว่าเครียดให้ผัว
อืม ขออภัยสำหรับคนบ่กินดิบด้วยค่ะ อืม แบบ
บ่ได้ด่าผู้ใดดอกด่าอันหมา หมามันวุ่นวายจริง
อืม
ศูนย์ศูนย์ให้หมา
<coughs>
ที่กินหมาแล้ว
อยู่ดีๆลูกเขาสิกินมึงแหละลูก ฮะ ใส่ไปน่ะ อืม หอมหอมเจียวพี่น้อง หอมหอมเจียวแล้วก็ นัว แซ่บ เป็ดก็ซื้อมาแต่ลาวพุ่นเด้เป็ด เป็ดก็ซื้อมาแต่ลาว ซื้ออยู่ลาวถามเขาเลยเออ เขาสิถามเลยว่า ซื้อเอาไปเฮ็ดเมนูหยังเขาสิถามเลย ถ้าบอกเขาว่าเลือดแปลงเขาก็สิเอาเลือดให้ผสมเลือดให้ ตอนเอาเลือดเป็ดนี่ สิบ่ให้กล้ามให้มันให้มันยังเป็นน้ำเป็นเลือดจงลวงอยู่น่ะแหม เฮาค่อยเอามาผสมกับน้ำเอา <coughs> มันจังสิมากล้ามอยู่พี่ ถ้าเฮาปาดโดยที่บ่ผสมหยังเลยมันก็ปาดออกมามันก็กล้ามแม่นบ่ อืม อืม บักแตงไปแรงไปเลย ได้แก่ข้าวจักโบกคือสิดีเนาะ อีหลี แก่ข้าวจักโบกคือสิดี คือสิเป๊ะคือสิคัก อืม อืม มีแห้ง เป็นยาชูกำลังด้วยค่ะ เป็นยาชูกำลังชนิดหนึ่ง อีหลี กินแล้วเลือดสิไหลหมุนเวียนได้ดีนะคะ เลือดสิหมุนเวียนได้ดี อืม แซ่บ เห็นกบบักหุ่งบ่ ของเพิ่นอยู่หลังบ้าน ไปซื้อเพิ่นเอา อ้า ผู้ใหญ่โทรมาหึ เอามือถืออัดเขาก็เลยโทรมาพี่น้อง มา เดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อนเด้อ คำสุดท้าย อืม แซ่บ จะไปโทรมาบ่ลูก ขอโทษที่บ่ได้รับสายเด้อค่ะ อีหล่าเฮ็ดงานอยู่ค่ะ อืม กล้ามดีคือหยัง ยายอันลีโอเฮ็ด อืม อืม แซ่บ อืม เลือดเหี่ยปากบ่ เลือดเหี่ยปาก อืม ว่าสิลาพี่ลาน้องกัน ยังแซ่บอยู่ ตกข้าว เอาอีกสองคำพี่น้อง อืม อืม ลูกโดดรส แมงวันตอม อืมแซ่บอยู่ลาวสิมีเลือดแปลงเป็ดแล้วก็เลือดแปลงแบ้ไผไปลาวแล้วบ่ได้กินถือว่าไปบ่ฮอดลาวมาคำสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดจ้าเพราะว่ามันเบิดแล้วอืมบีบบักนาวจักหน่อยหม้องนี้หมกบักนาวบ่ถูกแหมอืมอืมอืมถั่วลิสงเข้าแก้วก่อนพี่น้องกัดฟันก็ยากเนาะกินถั่วลิสงก็ยากคันบ่กินมันก็บ่เข้ากันบ่แม่นสูตรมันอืมแซ่บอืมไปก่อนอิหยังก็เบิดอิหยังก็เบิดสำหรับมื้อนี้ค่ะอีหล่าลากันไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อแซ่บคักเบิดจานแอดแลดพี่น้องเลือดแปลงเป็ดแซ่บคักและอันนี้โอเฮ็ดไปแล้วจ้าสำหรับมื้อนี้นะคะผู้ใดสนใจครีมก็ยังขายอยู่เก่านะคะครีมอีหล่าครีม